เช้านี้วีรพงษ์ตื่นตั้งแต่ตี 5แต่งตัวพร้อมในชุดออกกำลังกาย ออกวิ่งตั้งแต่ไก่ไม่โห่ ที่สำคัญคือไม่อยากให้หญิงสาวตื่นขึ้นมา แล้วเห็นว่าตัวเองนอนซุกอิงแอบอยู่กับเขา ตัดสินใจหลบหน้าเกสร รอจนเห็นว่าเจ้าหล่อนน่าจะตื่นแล้ว จึงวิ่งย้อนกลับมาที่บ้านพักตอนช่วง6 โมงเช้าพอดี เกสรจัดการจัดเก็บที่นอนเรียบร้อย นึกสงสัยว่าวีรพงษ์หายไปไหน ได้เพียงสักครู่ก็เห็นเขาวิ่งเข้ามาในชุดกีฬาเหงื่อท่วมตัว เธอเดินเข้าไปหาช้าๆ สีหน้าแดงระเรื่อ เพราะรู้ว่าที่มานอนอยู่บนเตียงได้ เพราะชายหนุ่มต้องเป็นคนอุ้มเธอมา ดิฉันว่าเรารีบกลับกันดีหรือเปล่าคะ เป็นห่วงกลิ่นแก้วค่ะ ครับ ผมขอตัวไปอาบน้ำครู่เดียว เมื่อกี้ลูกน้องผมมาส่งข่าวบอกว่าถนนเปิดแล้ว รถผ่านได้ตามปกติ เขาพูดกับเธอพร้อมกับพาตัวเองเดินเข้าห้องน้ำ เกสรนั่งในรถมาเงียบๆ อาการเจ็บปวดตามเนื้อตัวยังไม่หาย โดยเฉพาะบริเวณต้นแขน ที่วันนี้ยิ่งดูน่ากลัวขึ้น เริ่มออกเป็นสีม่วงอมแดงอมเขียว พยายามปิดบังไม่ให้วีรพงษ์เห็น แต่ก็ไม่พ้นสายตาของชายหนุ่มจนได้ ผมจะพาคุณไปหาหมอก่อนจะดีกว่า อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ ดิฉันทำลูกประคบ ใส่สมุนไพรแก้ฟกช้ำ ประคบสัก 2-3 วันเดี๋ยวก็ดีขึ้น เล็กน้อยค่ะ อยากเจอลูกมากกว่า เธอบอกเขาเสียงเรียบ แต่แสดงความจำนงอย่างชัดเจน วีรพงษ์หันมามองหน้าแค่ครู่เดียว ก็หันไปสนใจถนนทางกลับบ้านข้างหน้ารถของวีรพงษ์สวนกับรถของตำรวจตรงประตูใหญ่ทางเข้าบ้าน แน่ใจว่าจะต้องมาเรื่องที่เขาวานให้คุณพ่อแจ้งความ จนถึงหน้าตึก สองหนุ่มสาวลงจากรถเดินช้าๆมาหาเจ้าของบ้านที่ยืนรออยู่ก่อนแล้ว สุรวงศ์มองหน้าสองหนุ่มสาวเหมือนชั่งใจ สองคนตามฉันมา สุรวงศ์สั่งเสียงกังวาน ภายในห้องโถงตึกใหญ่ ชายชราเดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ตัวใหญ่ รอจนทั้งคู่นั่งลงเรียบร้อย จึงเริ่มเปิดเรื่อง แม่เกสร จะพอรู้ไหมว่าคนที่มันทำร้ายหล่อนคือใคร ดิฉันไม่ทราบค่ะคุณท่าน มันมืดและเร็วมาก แล้วเขาก็ใส่หมวกปิดหน้า แต่เสียงคล้ายๆ
เมื่อกี้ผู้หมวดเข้ามาส่งข่าวเรื่องรถคันเมื่อคืน เจ้านพพรมันมาให้ข้อมูลเพิ่ม เจ้าหน้าที่เขาเลยรีบลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละ เห็นว่าวันนี้ได้ทำหนังสือเชิญตัวเจ้าของรถให้มาให้ปากคำ คิดว่าตอนบ่ายๆน่าจะรู้เรื่องมากกว่านี้
สุรวงศ์หันไปบอกลูกชาย วีรพงษ์พยักหน้ารับทราบ แต่ไม่ได้ตอบโต้อะไร จนชายชราเห็นท่าทางที่เกสรก้มหน้างุดหน้าแดงซ่านไม่หยุด อีกทั้งลูกชายตัวเองก็เงียบผิดปกติ สายตาคนแก่ดูออกว่ามีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น
พวกแกสองคนมีอะไรจะบอกฉันหรือเปล่า
สุรวงศ์หยั่งเชิงถาม และตามคาดคำตอบที่ได้คือก้มหน้านิ่ง จึงให้แยกย้ายกันไปพักผ่อน พ้นร่างของทุกคนแล้ว ประมุขของบ้านนั่งครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ในบ้านเริ่มมีเรื่องไม่สงบเกิดขึ้นมากมาย และดูเหมือนว่าคงจะไม่มีทางที่จะจบง่ายๆ เห็นทีต้องจัดการอะไรต่ออะไรให้เข้าร่องเข้ารอยเสียที ตั้งแต่เกสรมาอยู่ที่ตึกใหญ่ ดูเหมือนวีรพงษ์จะมาฝากท้องที่บ้านพ่อทุกวัน ถึงไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมาย แค่ได้เห็นหน้าประเดี๋ยวประดาวก็ยังดี
วันนี้ผู้หมวดโทรมา บอกข่าวเรื่องรถ เจ้าของรถอยู่ต่างประเทศ ขอเลื่อนการให้ปากคำ แต่เห็นว่ารถนั่นโดนขโมย
โดนขโมยหรือครับ แล้วได้แจ้งความไว้หรือเปล่า
ไม่มีลงบันทึกประจำวันเรื่องรถหาย และที่สำคัญ เจ้าของรถคือคนที่ทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของปองพล
สองพ่อลูกนั่งมองหน้ากัน เหมือนจะรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร แต่สุรวงศ์ไม่พูดอะไรต่อ จนคล้อยหลังเกสรไปแล้ว จึงเรียกลูกชายเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัว ภายในห้องโถงชั้นบน
ฉันอยากให้เรื่องนี้รู้กันแต่เราสองคนเท่านั้น พรุ่งนี้จะโทรคุยกับผู้หมวด เรื่องถอนแจ้งความไม่เอาเรื่อง หากรู้ไปถึงสีวัน มีหวังบ้านแตกแน่ สงสารก็แต่พวกเด็กๆ ไหนๆเกสรก็ไม่รู้ตัวว่าใครเป็นผู้ร้าย ก็ปล่อยให้เรื่องมันเงียบไปซะ พรุ่งนี้เลิกงานแล้วรีบกลับบ้าน ฉันจะเรียกทุกคนมาคุย มีบางอย่างต้องพูดต้องสะสาง เข้าใจนะตาวี
ผู้อาวุโสพูดเสียงเรียบ
ครับคุณพ่อ
เกสรเดินเข้าห้องหลังช่วยอุ่นเรือนจัดเก็บสำรับเห็นเด็กหญิงกำลังรื้อค้นตู้สีหน้ากังวล แก้วหาอะไรน่ะ พี่บัวค่ะแม่หนูหาพี่บัวไม่เจอ เด็กหญิงตอบคำถามในขณะที่ยังไม่หยุดค้นหา แล้วลูกเอาไปวางไว้ตรงไหนล่ะลองนึกดูให้ดีๆว่าครั้งสุดท้ายที่เอาออกมาเล่นคือตอนไหน เกสรตรงเข้าช่วยลูกหาตุ๊กตาตัวโปรดเด็กหญิงหยุดยืนทำท่าคิดเพียงครู่ หนูนึกออกแล้ววันนั้นที่นายภาคินัยแกล้งหนูพี่บัวเปียกน้ำหนูเลยเอาพี่บัวไปตากไว้ตรงระเบียงหลังเรือนหนูจะไปเอาพี่บัวนะจ๊ะแม่ พูดจบก็ทำท่าจะเดินออกประตู แก้วอยู่นี่แหละเดี๋ยวแม่ไปเองจะไปพาพี่บัวตัวดำกลับคืนมาให้นะจ๊ะ เธอบีบปลายจมูกลูกสาวเบาๆด้วยความหมั่นเคี้ยวเดินช้าๆไปหยิบไฟฉายดวงใหญ่ภายในตู้และเดินออกจากห้องไป เกสรเดินเรื่อยๆอย่างคุ้นทางไปจนถึงเรือนเก่า เรือนอื่นๆปิดประตูนอนกันหมดแล้วไร้แสงไฟสาดส่องมีแต่ความสว่างจากไฟฉายดวงใหญ่เท่านั้นที่ช่วยให้พอมองเห็นทาง ขึ้นไปบนเรือนเดินอ้อมไปด้านหลังใช้ไฟฉายสาดส่องหาตุ๊กตาตัวโปรดของลูกสาวเพียงครู่เดียวก็เจอตกอยู่บนพื้นเรือน ตอนที่พวกพี่อุ่นเรือนมาเก็บของคงไม่มีใครเดินมาดูหลังเรือนแน่ๆเธอคิด ได้ตุ๊กตาอยู่ในมือแล้วก็ทำท่าจะเดินกลับ สะดุ้งตกใจแทบสิ้นสติเมื่อหันไปเจอร่างใหญ่เข้าประกบแนบชิดทางด้านหลังแขนแข็งแรงรวบร่างบางตะปบปิดปากทั้งลากทั้งดึงพาเข้าไปภายในเรือนตรงไปยังแคร่ที่วางอยู่มุมห้อง ร่างบางถูกดันให้ล้มลงโดยมีร่างหนาทาบทับตามมา ปากชื้นๆระดมซุกไซทั่วหน้านวลพยายามให้ลิ้นหนาๆชอนไชหาความหอมหวานตามซอกคอและเนินอกมือหนาขยี้ขยำลูบคลำทั่วร่างหญิงสาวตระหนกพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดสุดชีวิตกลิ่นน้ำหอมผู้ชายเธอจำได้ดีว่ามันเป็นของใคร เธอจะต้องมาเป็นเมียฉันอีกคนยอมฉันดีๆเถอะนะแม่เกสรแล้วจะเอาอะไรขอให้บอกฉันจะหามาวางไว้แทบเท้าเธอสวยเหลือเกินเป็นของฉันเถอะนะถึงจะไม่ใช่เมียเอกแต่เป็นเมียนายปองพลก็ดีกว่าเป็นเมียนายทหารยศน้อยๆหรอกนะ เกสรได้แต่เบิกตาโพลงคิดว่าคราวนี้คงไม่รอดแน่แล้วเธอไม่สามารถจะร้องตะโกนให้ใครได้ยิน ไม่มีใครรู้ว่าเธอมาที่นี่ร่างกายหนาใหญ่เริ่มมูมมามกับร่างสวยขึ้นเรื่อยๆมือหนาร้อนเริ่มคืบคลานล้วงลึกเข้าไปใต้ร่มผ้าโดยมีมือเล็กๆของหญิงสาวพยายามทัดทานไม่ให้มือใหญ่ได้สมใจ พละกำลังของชายชาตรีกำลังเอาเปรียบร่างบางที่ไม่มีทางสู้ เรี่ยวแรงของเธอกำลังจะหมด มือไม้อ่อนล้าเพราะทนแรงกดบังคับไม่ไหว แม้จะเอ่ยปากขอร้อง ยังไม่สามารถทำได้ น้ำตาไหลอาบแก้ม เมื่อรู้ถึงชะตากรรมของตัวเอง แต่แล้วจู่ๆร่างหนาๆของปองพลก็ลอยวื้อ ตามมาด้วยเสียงปึกปักอีก 2-3 ที ท่ามกลางความมืด เห็นร่างของหนุ่มใหญ่ลงไปนอนกองกับพื้นแน่นิ่งไปแล้ว มีเพียงร่างสูงอีกร่างที่หันมองมาทางเธอนิ่งๆ จนเขาก้าวเข้ามาใกล้ๆ จึงรู้ว่าเป็นวีรพงษ์ที่เข้ามาช่วยไว้ รู้สึกดีใจและโล่งอก จนเผลอถลาเข้าซบอกกำยำแบบลืมตัว เธอปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาโดยไม่สามารถเค้นคำพูดให้ออกมาได้ แม้แต่คำว่าขอบคุณ วีรพงษ์ประคองหญิงสาวลงจากเรือน ค่อยๆเดินจนเกือบถึงหน้าเรือนของเขา ตุ๊กตา ตุ๊กตาของแก้วค่ะ ฉันลืมหยิบติดมือมาด้วย แก้วรออยู่ เกสรรีบบอกเมื่อนึกขึ้นได้
คุณเข้าไปนั่งรอผมในเรือน ปิดประตูด้วย ประเดี๋ยวผมกลับมา
เขาพาเธอไปส่งด้านใน ก่อนหันหลังกลับก้าวเร็วๆเดินกลับไปยังเรือนคนใช้ เกสรพยายามระงับให้ร่างกายหยุดสั่น ยกมือเช็ดคราบน้ำตาที่ติดตามผิวแก้ม ไม่อยากให้ลูกเห็นในสภาพแบบนี้ กลิ่นของปองพลยังติดตามเนื้อตัว ถึงจะพยายามเอาผ้าถูออกเท่าไหร่ก็ไม่หมด โมโหจนน้ำตาไหลออกมาอีกรอบ ครู่เดียววีรพงษ์ก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเธอ พร้อมตุ๊กตาสีหม่นในมือ คุณปองพลเป็นอย่างไรบ้างคะ
คุณเป็นห่วงเขาหรือ
เปล่าค่ะ แค่ไม่อยากมีเรื่องอีก ชายหนุ่มลดตัวลงนั่งใกล้ๆ คว้ามือเล็กมาจับเอาไว้เชิงปลอบประโลม
อดทนสักหน่อยนะคุณเกสร แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง เหตุการณ์ในคืนนี้ ผมอยากให้คุณปิดเป็นความลับจะได้หรือเปล่า ไม่อยากให้รู้ถึงหูพี่ศรี สงสารหลานๆ
ถึงคุณไม่บอก ดิฉันก็ไม่คิดจะปริปากอยู่แล้วค่ะ เธอยังคงก้มหน้านิ่งในขณะพูด คางเล็กๆถูกช้อนขึ้นเพื่อให้เธอได้มองสบตาเขา หน้าของคนทั้งคู่ห่างกันแค่ 2-3 คืบ เหมือนเป็นการบังคับไกลๆ หญิงสาวจำต้องจ้องสบตาคมตรงหน้า และด้วยความต้องการลึกๆของหัวใจ บวกกับมนต์สะกดของตาสีสนิมคมกริบ กว่าจะรู้ตัวอีกที ก็เมื่อริมฝีปากหยักบางบรรจงจูบแผ่วๆ นุ่มนวลลงบนกลีบปากสวย เหมือนเป็นการหยั่งเชิงดูอาการของอีกฝ่าย เขาถอนริมฝีปากออกช้าๆ กลับมาจ้องตาสวยที่ยังเอ่อไปด้วยน้ำตาใสๆ กลีบปากอิ่มยังเผยอท้าทายเหมือนเสียดายที่เป็นอิสระ ร่างนุ่มนิ่มถูกรัดด้วยแขนแข็งแรงเข้าแนบอก สองมือน้อยยังแสดงท่าทางขัดขืน ด้วยการดันแผ่นอกกว้างแค่ในตอนแรก แต่กลับเปลี่ยนมาโอบรอบคอ เมื่อริมฝีปากร้อนชื้นคู่เดิม เริ่มบดเบียดขยี้เบาๆ ลงบนกลีบปากสีแดงเรื่ออีกครั้ง เสียงครางเบาๆอย่างพึงพอใจแบบลืมตัวของชายหนุ่ม ทำให้เกสรเผลอเผยอปากรับลิ้นอุ่นๆ ที่พยายามเข้าชอนไชตวัดหาความหวาน จุมพิตนุ่มนวลอ่อนหวาน ทำให้ร่างสาวเริ่มระทวย สองมือกดบีบต้นคอแรง ตามอารมณ์ที่ถูกกระพือโหม เสียงอู้อี้เล็กๆจากลำคอ ยิ่งเพิ่มความรันจวนให้บุรุษเพศ จนยากที่จะควบคุม ความสุขสมต้องชะงักจบลง เมื่อเกสรถอนปากเธอออกห่าง พร้อมกระเถิบถอยหนีผู้ชายหน้าเข้มตรงหน้า ดิฉันต้องกลับแล้วค่ะ แก้วรออยู่ เธอพูดพร้อมคว้าเก็บตุ๊กตาที่วางอยู่บนโต๊ะมาถือไว้ ผมจะเดินไปส่ง วีรพงษ์พูดตะกุกตะกักติดอ่างขึ้นมาทันที ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้เอง ฉันไปละค่ะ พูดจบก็รีบจ้ำอ้าว มุ่งหน้าสู่ตึกใหญ่ ทิ้งให้คนที่อยู่ข้างหลังยืนตาลอยมองตามจนลับตา เกสรยืนพิงประตูห้องด้วยหัวใจที่เต้นรัวเร็วยิ่งกว่ากลองชุด ปลายนิ้วยกขึ้นสัมผัสริมฝีปากแบบไม่รู้ตัว มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน พยายามหาข้อแก้ตัวให้กับตัวเองว่า ทำไมถึงปล่อยตัวให้เลยเถิดถึงไหนต่อไหน คิดเท่าไหร่ก็ยังหาไม่ได้ ร่างบางเดินช้าๆไปหาลูกที่นอนหลับสนิทบนเตียง เธอวางตุ๊กตาตัวโปรดเอาไว้ข้างหมอน ตื่นมาตอนเช้า กลิ่นแก้วจะได้ดีใจ นี่เป็นเพราะชายหนุ่ม อุตส่าห์เดินกลับไปหามาให้ ไม่เช่นนั้นคงต้องกลับมามือเปล่า คิดเลยไปถึงปองพลแล้ว ให้นึกขยะแขยงในความกักขระของเขา คอยแต่จะรังแกผู้หญิงให้ได้มาครอบครอง ไม่เป็นลูกผู้ชายเอาเสียเลย คืนนี้ถ้าวีรพงษ์ไม่ช่วยเอาไว้ เธอคงต้องยอมทำใจตกเป็นเมียคนเลวอย่างปองพลอีกคน ยิ่งคิดยิ่งรังเกียจ รีบเดินไปหยิบชุดนอนออกจากตู้ แล้วพาตัวเองเข้าห้องน้ำ หวังชำระล้างกลิ่นของผู้ชายมากๆให้หมดจากตัว แล้วต่อไปเธอกับลูกจะอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน หญิงสาวยืนหลับตานิ่งคิดไม่ตก สุรวงศ์รอจนลูกหลานทุกคนมากันจนครบ ขาดแต่ปองพลที่ไม่อยู่
พ่อพลละแม่สี
ผู้อาวุโสถามลูกสาว ไม่ค่อยสบายค่ะ นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้าน
ไม่เป็นไร เราเริ่มกันเลยก็แล้วกัน
สุรวงศ์หยุดพูดชั่วครู่ สายตามองไปยังทุกคนจนทั่ว ก่อนจะเริ่มเข้าเรื่อง
เรื่องแรกที่ฉันอยากจะบอกให้ทุกคนรับรู้คือเรื่องของตาใน
ศรีวรรณและลูกๆมองหน้ากันเลิ่กลั่ก โดยเฉพาะภาคินัย
ตาจะส่งแกไปโรงเรียนประจำจนจบมัธยมปลาย จะอนุญาตให้กลับมาบ้านช่วงปิดเทอมเท่านั้น
อะไรนะคะคุณพ่อ ทำไมล่ะคะ ศรีวรรณขึ้นเสียงสูง กอดลูกชายที่ยืนทำหน้าเหมือนจะร้องไห้
เรื่องที่ตาในแกล้งเจ้าแก้วจนเกือบตาย ครั้งนี้ตาในทำเกินไป ฉันอยากให้ตาในมันมีความรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเองมากกว่านี้ และนี่ก็คือคำสั่ง ห้ามมีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น
สุรวงศ์ประกาศเสียงกร้าว ภาคินัยหันไปจ้องหน้ากลิ่นแก้ว เหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ ยกความผิดให้เด็กหญิงคนเดียว ที่ทำให้เขาต้องระเห็จไปอยู่โรงเรียนประจำ แต่ตัวเองกลับได้ครอบครองบ้านเขา เหมือนอย่างที่คุณแม่ว่าไม่มีผิด แม่ลูกคู่นี้ต้องการจะมาแย่งทุกอย่างที่เขามี แต่อย่าหวังเลย จะทำทุกอย่างให้สองแม่ลูกนี่ไม่มีวันมีความสุข ศรีวรรณได้แต่ยืนลูบหลังลูบไหล่ในความเคราะห์ร้ายของลูกชาย
ส่วนเจ้าแก้ว ให้ฝากเข้าโรงเรียนที่พวกเจ้าเคยเรียน พอจบชั้นประถมแล้วค่อยว่ากัน
แต่คุณพ่อคะ ที่นั่นมีแต่ลูกคนมีระดับเข้าเรียนกัน คุณพ่อจะส่งมันไปให้เปลืองเงินทองทำไมกัน แค่โรงเรียนวัดใกล้บ้านนี่ก็ดีถมไปแล้ว คุณท่านคะ ดิฉันคิดว่าให้กลิ่นแก้วเข้าโรงเรียนวัดก็พอแล้วค่ะ เกสรรีบเสริม
ใครถามความเห็นพวกหล่อน ไม่ต้องมากความ แค่ทำตามที่ฉันสั่ง
สุรวงศ์เริ่มขึ้นเสียง ทำให้สองสาวต้องหยุดกึกทันที
เรื่องที่สอง ตาวีกับแม่เกสรจะแต่งงานกัน ตามคำขอร้องก่อนตายของเจ้าชัย อาทิตย์หน้าให้สองคนเตรียมตัวไปจดทะเบียนสมรส ส่วนงานแต่งจะจัดขึ้นที่นี่อีก6 เดือนข้างหน้า เชิญเฉพาะญาติและคนที่สนิทเท่านั้น
คุณพ่อคะ นี่มันอะไรกัน คุณพ่อจะยัดเยียดผู้หญิงมือสองอย่างแม่นี่ให้ตาวีอย่างนั้นหรือคะ ทำไมไม่ไล่มันสองคนแม่ลูกออกไปให้พ้น คุณพ่อเองก็รังเกียจพวกมัน แล้วทำไมจะต้องไปสนใจพวกมันด้วย ตาวีบอกคุณพ่อไปสิ ว่าแกไม่ต้องการรับอีนางสกปรกคนนี้มาเป็นเมียให้แปดเปื้อนหน้าที่การงาน รู้ถึงไหนอายถึงนั่น ศรีวรรณแย้งพ่อก่อนจะหันไปหาน้องชาย
คุณพี่ครับ ผมยินดีแต่งงานกับเกสร ไม่ใช่เรื่องที่นายชัยขอเอาไว้ แต่เป็นเพราะผมรักเธอและอยากใช้ชีวิตอยู่ดูแลเธอตลอดไป
วีรพงษ์ตอบฉะฉาน สายตาหันไปจับจ้องหน้าสวย ที่กำลังจ้องเขาอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน คุณท่านคะ ดิฉันไม่
แม่เกสร เดี๋ยวหล่อนอยู่ก่อน ส่วนคนอื่นออกไปได้ ฉันหมดธุระแล้ว
ชายชราออกปากไล่ ศรีวรรณหันมามองเกสรด้วยสายตามาดร้าย รีบคว้าแขนลูกชาย เดินกระทืบเท้าออกจากห้อง เกสรนั่งก้มหน้านิ่ง รอให้ชายชราเปิดฉากเรื่องที่อยากจะคุยกับเธอ เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง ร่างหญิงสาวจึงเดินออกมาจากห้องโถง วีรพงษ์ที่ยืนรออยู่ก่อนแล้ว ตรงรี่เข้าไปถามทันที
คุณพ่อท่านว่าอย่างไรบ้าง
ก็ไม่มีอะไรค่ะ เราคุยกันต่อเรื่องแก้วนิดหน่อย
คุณเกสรคือเรื่องแต่งงาน ผม
ดิฉันตกลงแต่งกับคุณค่ะคุณวี นี่ก็วันศุกร์แล้ว อีกแค่2 วันเราก็ไปจดทะเบียนกันค่ะ ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ จะไปช่วยพี่อุ่นเรือนเตรียมสำรับมื้อเย็น คุณท่านคงเริ่มหิวแล้ว เกสรเดินจากไป โดยมีวีรพงษ์ยืนทำหน้างงๆ กับท่าทีที่เปลี่ยนไปของเกสร คุณพ่อคุยอะไรกับเธอ ถึงทำให้เธอเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้